สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกๆวันแบบนี้ กับรายการคุยสาระช่อง YouTube HR Channel แล้วก็ ผ่านยังช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ใกล้เดินทางกับต่างจังหวัดแล้วนะครับกับช่วงวันสงกรานต์วันหยุดยาว ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้วนะครับ การใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผ่านบัตรประจำตัวประชาชน โดยเฉพาะ เงินสวัสดิการด้านค่ารถ ที่จะต้องเดินทางกับต่างจังหวัด รวมค่ารถ ทุกชนิด กระทรวงการคลัง เติม เงินให้เป็นสวัสดิการ ค่ารถ นะครับ750 บาทต่อเดือน กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับสำหรับเงินค่ารถตรงนี้ ย้ำนะครับ กดออกมาเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็ สะสมในเดือนถัดไปก็ไม่ได้ ใช้เดือนต่อเดือนเท่านั้นสำหรับนะครับสวัสดิการค่ารถ ในครั้งนี้ นะครับขณะนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทย และบริษัทขนส่ง จำกัด พร้อมให้บริการแก่ผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ค่ารถนะครับผ่านบัตรประจำตัวประชาชน กันแล้วนะครับ ในการใช้สิทธิ์ ท่านจะต้องใช้สิทธิ์ด้วยตนเอง1คนต่อ1สิทธิ์1คนต่อ1บัตรเท่านั้น ไม่สามารถใช้สิทธิ์แทนกันได้ โดยใช้สิทธิ์ ค่ารถผ่านบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมแจ้งจุดหมายปลายทาง ที่ท่านจะ เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด หรือไปในสถานที่ที่ท่านต้องการจะไป แจ้งให้แก่เจ้าหน้าที่ นะครับแล้วก็สามารถซื้อตั๋ว โดยสารแบบ โดยสารทันที วันต่อวันก็ได้ หรือจะจองตั๋วล่วงหน้าก็ได้ ไม่ว่าจะจองตั๋ว รถไฟ รถทัวร์บขส.นะครับจองตั๋วล่วงหน้าได้ ค่าโดยสารในวงเงิน ที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ย้ำนะครับ เพิ่มจากเดิม500 บาทจากเดิมเป็น750 บาทต่อเดือน โดยไม่จำกัด ในการใช้สิทธิ์ ในครั้งนี้ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการใช้สิทธิ์นั่นเอง เมื่อถึง รอบตามกำหนด วันที่ 1 ของทุกๆเดือน ท่านก็จะใช้สิทธิ์ได้ แล้วก็เมื่อถึงรอบตามกำหนดวันที่ 1 ของทุกเดือนเช่นกัน วงเงินก็จะถูกปรับ เป็นวงเงินเริ่มต้น 750 บาทใหม่ ในกรณีที่ท่านไม่ใช้ วงเงิน 750 บาทจะถูกตัดยอด เดือนต่อเดือน ท่านไม่สะสมในวงเงินในเดือนถัดไปได้ เห็นไหมฮะ วงเงินจะไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปนั่นเอง ไม่สามารถคืนตั๋วโดยสารได้ แต่สามารถเปลี่ยน การเดินทางได้ตามระเบียบ ที่การรถไฟ และบริษัทขนส่งจำกัดได้กำหนดไว้ นะครับ อย่าลืมใช้สิทธิ์กันนะครับสำหรับค่ารถ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถทัวร์บขส.หากท่านจะเดินทางกลับช่วงสงกรานต์ ท่านใช้สิทธิ์ได้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย สวัสดีครับ